สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการแก้จมูกค่ะ ไปทำจมูกจากที่อื่นมาเออไปทำแล้วก็เกิดปัญหาก็คือเอียงค่ะ จมูกเอียงแล้วก็ไม่รัดแกนหนูก็เลยไปแก้ไปแก้ที่ที่ที่เดิมถึงสองครั้ง แล้วก็เอียงอีกกลับมาก็คือแบบ ไม่ได้เลยหนูก็เลยไม่มั่นใจในตัวเองหนูก็เลยคิดว่าเออต้องแก้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้หนูไม่รู้ว่าจะไปแก้จมูกที่ไหนดี หนูก็เลยไปศึกษาในเพจ ตอนที่หนูขับรถอ่ะหนูก็แบบเห็นแต่สาขาคุณหมอโกวิทเยอะมาก หนูก็เลยแบบเออลองลองไปดูดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยศึกษาในเพจดู แล้วก็มันดี แล้วก็คนติดตามก็เยอะด้วย แล้วก็รีวิวก็เยอะด้วยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาแล้วก็มาแก้ที่นี่เอ่อหลังจากที่ปรึกษากับคุณหมอโกวิทนะคะ คุณหมอโกวิทก็ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ แล้วก็รู้ปัญหาว่าหนูควรทำยังไงแก้ยังไงให้มันแบบสวยสวยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าการแก้ครั้งนี้จะเป็นการแก้ครั้งสุดท้ายในชีวิตหนู หนูก็เลย ทำเลยค่ะ แต่พอมาแก้กับคุณหมอโกวิทอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออมันมันโอเคมาก แล้วก็มีความมั่นใจคุยกับเพื่อนเพื่อนทักนี่นั่นว่าเออสวยขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอเคมากค่ะ ก็ฝากถึงคนที่เออไปทำจมูกจากที่อื่นมา แล้วก็มีปัญหาคล้ายๆหนูนะคะ ก็สามารถมาปรึกษากับคุณหมอโกวิทได้ หนูรับรองได้เลยค่ะว่าคุณหมอโกวิทต้องช่วยได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับน้องเอิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาตัดไหมหลังจากผ่าตัดเสริมจมูกไปนะครับครบสองอาทิตย์ของเราทำไมถึงมาเสริมนะ
เพราะว่าจมูกมันเบี้ยวค่ะก่อน
มาแก้ถูกไหมของเรานี่คือเป็นเคสแก้เป็นเคสแก้จมูกเนื่องจากว่าทำมาแล้ว
ใช่มาแก้ ใช่ค่ะสองข้าง
สองครั้งด้วยทำมาสองครั้งแล้วมัน
ไม่โอเค มันเอียงใช่ค่ะ
มันเอียง มันเอียงเยอะเลยใช่ไหม
เยอะมากอย่างเงี้ย
อันนี้ใช่ไหมที่ให้แฟนเพจดูที่มันเอียงยังไง
<laughs> มันอย่างนี้ค่ะ ไปทางซ้าย
อ่าเอียงไปทางซ้ายเลยใช่ไหมครับ
อย่างนี้ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตรง
เป๊ะเลยไหม เป๊ะเลยนะดูหน้าเปลี่ยนไปเลยนะ
สวย
ดูหน้าหวานขึ้นอ่ะแล้วมันดูอ่าดูด้านข้างเห็นไหมฮะปลายมันโด่งขึ้นด้วยนะสันมันสูงขึ้นด้วยแล้วปลายพุ่งขึ้นด้วยเห็นไหมฮะด้านข้างนะฮะ ปลายพุ่งปี๊ดเลยเจ็บไหมตอนแก้
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บเลย
หลับสนิท
ค่ะ
แล้วช้ำไหม
<laughs> บวมค่ะ ตรงใต้ตานิด
นิดหน่อยใช่ไหมอ่าของน้องเอิญเนี่ยหมอทำแบบปลายไร้ซิลิโคนด้วยนะครับแล้วเห็นว่าปลายมันจะพุ่งด้วยแล้วก็มันรับกับหน้าผากนะจมูกที่สวยคือต้องเป็นส่วนโค้งเดียวกับหน้าผากแล้วก็รับกันของเดิมนี่มันยังไม่เป็นส่วนโค้งเดียวกันเห็นไหมตรงนี้ยังเป็นมุมแหลมอยู่นิดนึงแต่ตรงเนี้ยมัน
นิดหน่อยใช่
curve เลยเป็นหน้าเราจะดูหวานขึ้นละมุนขึ้น แล้วก็ที่ปลายเนี่ยรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปลายจะมีเนื้อกลมมนเป็นหยดน้ำเห็นไหมฮะอันเนี้ยคือถุงเก็บทรัพย์เก็บทรัพย์ตั้งแต่อายุยี่สิบนี่ต่อไปน่าจะร่ำรวยมหาศาล
ค่ะ
<laughs> โอเคแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับ
แม่โอเคมากค่ะ เขาบอกว่าดูเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่เหมือนตอนนี้อะค่ะ มันเอียงแม่ไม่ชอบ
อ่าแม่ไม่ชอบของเรานี่คือแม่พามาเองเลยเนาะแม่พามาทำเลยแล้วเพื่อนๆล่ะเป็นไงเห็นแล้วว่าไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนเพื่อนบอกว่าโอเคโอเคกว่าเดิมเยอะ เพราะว่ามันตอนแรกมันเอียงใช่ไหมคะ แล้วก็พอมาตอนนี้ก็คือแบบตรงสวย
อืม
อืมใช่ค่ะ
หมอตอนนี้คือมันสุดแล้วแหละของเราคือมันสวยเต็มที่แล้วคิดว่าจะต้องแก้อีกไหมแบบเนี้ย
ไม่แล้วค่ะ
คิดว่าไม่ต้องแก้แล้วใช่ไหม
หนูว่าแบบนี้ได้แล้วนะคะ
สวยแล้วใช่ไหมฮะ
สวยแล้วค่ะ
ถ้าเป็นการเสริมครั้งแรกก็เป็นการเสริมครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต ถ้าเป็นการแก้ ก็ถึงแม้เราจะแก้มาสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่ แต่ถ้ามาทำที่นี่มันคือการแก้จมูกครั้งสุดท้ายในชีวิต นะครับ ยังไงขอบคุณน้องเอิญมากๆเนาะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับแฟนเพจ คนที่มีปัญหาเรื่องจมูกเอียงเนี่ยเพราะไปเสริมมาเนี่ยแบบแบบเราเนี่ยมีเยอะมากเลย แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะจะแก้ยังไงหรือจะแก้แล้วจะเอียงอีกไหมนู่นนี่นั่น ตั้งแต่นี้ไปไปจะตลอดชีวิตเรามันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแล้วมันจะไม่เอียงแน่นอน เพราะหมอตอกฐานให้ด้วย
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับน้องเอิญสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่โดนเพื่อนทักจนเสียความมั่นใจนะคะ ก็ลองมาที่นี่นะคะ ความมั่นใจของคุณจะกลับมาแน่นอนค่ะ ฟันธงค่ะ